ตอนนี้ก็ตัวนี้เราเร่งเร่งเพราะว่ามันสวย นี่คือด่างปรีดี สวยอย่างไร เป็นไผ่ประดับครับ เป็นไผ่ประดับที่ใบด่างแต่ด่างเนี่ย มันเป็นด่างที่แปลกด่างออกทองทองนะ ไม่ใช่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับกอไผ่ด่างปรีดี นะครับ นี่คือไผ่ผากตัวหนึ่ง ผากที่ลักษณะเด่นมากเขาให้เครดิตกับคนค้นพบคือคุณปรีดีนะครับ ซึ่งเขาอยู่ทางอะไรอะทางนครเนาะ ลุงไม่รู้จักเขาหรอกนะครับ แต่ว่าท่านอื่นรู้จักนะครับ ก็ได้กันมาต่อลำดับ2ลำดับ3แหละ ลุงอันนี้ได้มาจากใคร อันนี้ได้มาจากมิสเตอร์เค นะครับ แล้วก็เห็นมีอีกท่านหนึ่งคือผู้การเขาก็มีของพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ตัวนี้เราเร่งเร่งเพราะว่ามันสวย นี่คือด่างปรีดี สวยอย่างไร เป็นไผ่ประดับครับ เป็นไผ่ประดับที่ใบด่างแต่ด่างเนี่ย มันเป็นด่างที่แปลกด่างออกทองทองนะ ไม่ใช่ด่างขาวนะ ด่างออกใบออกทอง แต่ไม่ใช่ทองเพละ มันก็ออก ก้ำกึ่งกันนะครับ ระหว่างทองกับขาวแล้วมันมีข้อเด่นหลายตัวลำจากค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีหน่อนะครับ นี่เราก็เห็นไหมครับ มันออกม่วงแปลกนะตัวนี้นะเห็นไหมนี่หน่อยังเล็ก ๆ นะครับเนี่ยหน่อออกม่วงแล้วเวลาพอเป็นหน่อมาแล้วโผล่มาแล้วจะสวยมาก สวยที่หน่อด้วยนะสวยที่ของ ลำต้นเขาด้วย สวยหลายเรื่องเลยตัวนี้ ถือว่าเป็นไผ่ประดับที่ตัว top แต่คนที่เขาค้นพบหรือว่าคนที่เขาอยู่ในวงเขาบอกว่าตัวนี้มันไม่ใช่มาใหม่นะ ก็เป็นหลัก10 ปีแล้วอ่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยแพร่ ไม่ค่อยแพร่คือหนึ่งมันทำก็ไม่ใช่ง่าย นะลุงเคยได้มารอด 20%นะ เคยได้มานะรอด 20%เอง นี่เราก็เลยพยายามจะเร่งจำนวนมันก็หาทุกวิธีนะครับ ที่จะเริ่ม ปกติการจะทำเนี่ยก็ขุดเหง้าแหละครับ ง่ายสุด นะครับ ส่วนท่านใดจะไปตอนไปอะไรก็น่าจะยากไม่ใช่คือทำได้เหมือนกันแต่ยาก อันนี้เป็นลำใหญ่นะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับลำใหญ่นะครับ เห็นไหมครับนี่ ลำค่อนข้างโตหน่อย แต่นี่เป็นแม่ที่แล้วก็เรามีลำที่เป็นจากสวนของมิสเกเป็นภาพให้เห็นนะครับ ว่าสวยมากลำค่อนข้างตรงครับ ตัวนี้เพื่อประดับโดยเฉพาะเลยจะถามกินได้ไหมกินได้ แต่อย่ากินเลยครับเพราะให้ดูเลยครับเนี่ยหน่อออกใหม่แม้แต่แขนงอะไรก็ยังออกม่วงๆครับ เขาจะทรงเขาจะสวย แต่นี่ก็โดนเพื่อนข่มอีกแล้ว ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานไหมเนี่ย เราอาจจะต้องย้ายไปแล้ว ยอมตัดตัวนี้ก็เก่ง ตัวนั้นก็เก่งไม่รู้จะเอาตัวไหน ออกเลย เก่งทั้งหมดเลย ไม่รู้ตัวไหนออก นี่ครับก็เปิดพื้นที่ให้บ้างแล้ว ถ้าเจอเพื่อนคมนี่ มันจะไม่ออกอะไรเลยนะครับ นี่ก็นานเหมือนกัน แต่มันเจอเพื่อนคมนี่เราก็พยายามทำแล้วครับ ให้มันมีพื้นที่ซะหน่อยหนึ่ง อันนี้รู้จักนะครับด่างปรีดีครับดูดิ สวยงามมาก นะครับนี่ ใบ ด่างออกทองทอง ถ้าใครสนใจก็เราพอมีนะครับ พอมีขยาย ได้ไว้แล้วมีพัน เราพอมีพันนะครับ ถ้าใครสนใจมีพันของเขานะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นี่คือการขุดหนาไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เราตัวนี้ประดับ เป็นประดับนะครับ เป็นเตอร์ท็อปๆเลยแล้ว นอมสวยนอสวยมาก เวลาเขาขึ้นทรงเขาจะตรงครับ มันไม่เหมือนไผ่อื่นที่มันคดไปคดมานะครับ ไผ่ใต้เนี่ยหลายตัวเนี่ยทรงเขาจะแบบนี้ครับ แต่ว่าลำจะใช้งานได้ไหมค่อนข้างบางนะครับ แต่เขาตรงครับ ตรงมาก แล้วใบเนี่ยสวยแล้วก็ทนแดด เนี่ยทนแดดมาก ถ้าเราปลูกร่มไม่ดี ตัวนี้นะต้องการแดดจัดนะ เราถามนิสัยเขามาแล้วครับ ถ้าอยู่ในร่มไม่แตกไม่อะไรเลย ถ้าอยู่แดดเมื่อไรนะเปรี้ยงเลยครับเขาชอบ แล้วมันออกเนี่ยชอบคือใบมันนุ่มนวลแล้วใบด่างทองด้วย ไม่ใช่ด่างขาวนะตัวนี้นะ แล้วยังเป็นตัวหายากอยู่ครับ เป็นตัวหายากอยู่ โอเคนะครับ นี่เราก็กำลังเร่งจำนวนกันอยู่แล้วครับ3ท่านครับที่ได้พันมามีคุณเก๋ นะครับ คุณไพศาลผู้การนะ แล้วก็คุณปรีดีครับพันนี้ครับได้มาจาก3แหล่งเลยนะครับ ขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ